เป็นเนี่ยเป็นถั่วข้าวโพดอะไรอย่างงี้โอ้โหแล้วให้มาเยอะด้วย
ใช่ปะอ๋อ
ไม่ได้ ไม่ได้เราต้อง ชน เราพลาดคนละเรื่องป่ะ
โอ้ตัวเตี้ยเตี้ย
เอาเบาะมานั่งเพิ่มดิ
แย่มาก
เนี่ย เอาปะ
ต้องลงทุนขนาดนั้นเลยเหรอ เอาไปดิ ก็คือลงทุนด้วย
ทำไมสูงขึ้นก็เอาอีก
เจ้า
ช่วยปะ
ได้อยู่
ทำไมสูงก็อีก
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Pear's Story ค่ะ วันนี้พวกเราจะมาทำขนมกัน เริ่มจากอะไรดี
pizza
pizza ไป เริ่มเลย
นี่ค่ะ pizza
กองข้างล่างก็มี อันนี้เป็นpizza นะมาเริ่มเลย ต้อง
ต้องตกไงตกแบบ ตัดไปเลย
เมื่อกี้เกือบแกะตรงนี้ละ เกือบโชว์โง่แล้วหนึ่ง
แย่
ชึบ ไม่เขามีอันนี้มาให้ใช่ปะเราก็ต้องแกะตรงนี้เลย ใช่ปะอ๋อ
ไม่ได้ ไม่ได้เราต้อง นี่นะคะเราก็จะ
ทำไมแกะตรงนี้ไม่ได้อะ
มันไม่สวยเนี่ย ทุกคนต้องเห็นว่าตรงนี้เขาเอาไว้ทำแบบเขาเรียกอะไรเป็นที่เอาไว้รองpizza
อ้าวเหรอ สวยอยู่
อันนี้ได้อยู่แล้วก็ยังมีที่ให้ทำอยู
ได้อ่ยู่ที่แปลว่า
ได้อยู่
ได้ประมาณนี้
เราก็จะค่อยๆตัดถุงอะทีละสเต็ป
ทำไมฉลาดจังเลยอะคะ
สวยไงคะ คัด นี่
เออ
นี่ไงเราก็คัดมาตอนที่เราตัดแล้วนะคะ ใครตัดไม่รู้ดิฉันไม่ใช่คนตัดค่ะ
ที่ฉันตัดเองค่ะ เกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดตัดแล้วพัง
ไม่พัง
โอเค
ตอนนี้เราจะทำการตัดชิ้นส่วนทุกอย่างนะคะแล้วก็จะมาดูตอนที่ตัดเสร็จแล้วนะคะ
รวมถึงตัดนิ้วไปด้วยค่ะ
อันนี้เฮีย ทำมันฝรั่ง โอเคค่ะเราหลังจากที่เราตัดทุกอย่างได้แล้วเราก็จะ
หยิบเลย
ทำอะไร
ทำอาหารไง
ขั้นตอนแรก มันฝรั่งยิ้ม
ขั้นตอนแรกเทน้ำ
ก็เทน้ำ เทน้ำ เทน้ำเลยใช้งาน อันไหนคะนี่มันฝรั่งสีเหลือง
Yellow
กิบ
อันนี้
ก็จะตัด เทเวลาเทแล้วก็เท
คิดว่าตกปะ
แม่ สองกระบวยนะ มันบอก
โอ้ชิบหายแค่กระบวยกูก็เปลี่ยน
เปลี่ยนคนเทดีกว่า
ปุ๊บ
เออ อีกอันหนึ่ง
เปลี่ยนคนเดียว
ก็ไม่รอดเหมือนกัน เออ นี่ แล้วเราก็คนให้เข้ากันนะครับ
ก็ได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ย
เออ นี่
เหมือนแป้งโดเลย กินเหมือนผงชูรสอะกินเหมือนมันก็ได้
หลังจากที่เรากดเข้าพิมพ์เราก็จะเอาเข้าไมโครเวฟ แต่ไมโครเวฟ 4 ชิ้นเหรอ มันได้บอกปะวะ potato นี่ไง ประมาณ 30 วิ
30 วินาที
ถ้า 500 วัตต์ประมาณ 30 วิ แต่ถ้าเกิดว่า
แล้วมันกี่วัตต์อาจจะรู้ไหม
600 วัตต์ก็จะแค่ 20 วิก็พอ เราก็ไปหมุนเอาดิ
อ๋อมีด้วยเหรอ แย่อ่ะ โอเค
นี่นะคะ
เสร็จแล้วเราก็ใส่แป้นพิมพ์เหรอ
ใช่ เราก็จะกดลงแป้นพิมพ์เลย นี่ เป็นไง
ไม่สวยไม่ใช่สวยมาก
ได้อยู่
กว่าจะเสร็จนั้นนี่ก็ไม่ได้เล่นแป๊บเดียวเหมือนกันนะเล่นนานเหมือนกันนะ
ใช่ ก็บอกอยู่ว่านาน
อุ้ยอุ้ย อุ้ยน้องไม่สวยแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องก็สวยเองอะ
ใช่ เดี๋ยวนั้นก็สวยเอง
สวยเอง
สวย
ตึ๊บตึ๊บต้องเอาไปอุ่นเลยไหมอะ
ใช่ ต่อไปเราจะเอาเข้าไมโครเวฟกัน เอาเข้าเหรอ
เหมือนแป้งโดเลย
เราก็จะเอาไอเนี้ยเข้าไป
อ๋อแล้วไง อุ่นกี่นาทีนะ
แต่ไม่รู้ไฟอ่ะ
เราก็อุ่น20เราก็อุ่น20ก่อนเลย
เออ เอา 20 วิไว้ก่อน
แล้วมันเปิดแล้วเหรอ
อุ้ยหอม มีกลิ่นด้วย เกินแล้ว
15 16
ไม่ใช่ไหม เกินแล้ว พี่แพร ไฟแรง
แล้วไม่ไปกินไม่เปล่าป่ะ
ไม่เห็น เออ เราก็เอาออกมาสภาพนี้ ไม่ เราก็ให้เห็นตอนที่มันหงายแล้วดิ ไม่เหรอ
เราได้มาแล้ว
นี่เราก็เอามาวางไว้ตรงไหนสักที่ เอาไว้นี่แหละ เพราะเราไม่มีจาน เพราะเราไม่มีจาน แข็งแป๊ก แข็งเลยอ่ะ
กระเด็นแน่
แข็ง แผลโคตรแข็งเลย
มันเก่ง
มีด
พี่หมดมิตร
เออปลอดภัยใช่ไหม ตรงนี้มันพองอ่ะ เอ้ย เออ
มันไส้ช็อกโกแลต จริงๆเราอ่ะจะทำเป็นโมจิไส้ช็อกโกแลต
ต่อไปนะคะเราก็จะทำพิซซ่าตัวแป้งของพิซซ่า เย้เราก็เอาถาดเดิม รู้เลยใครใส่น้ำ
อ่ะ
แป้งพิซซ่า
นี่โอ้ย
เพราะฉะนั้นเราก็จะทำการผสมแป้งพิซซ่ากันนะคะ
ใจนี้ไป
ก็จะใส่น้ำไปสี่รอบ
ตะบวย
เออสี่อะไรสักอย่าง
ทำไมถึงเรียกว่าตะบวยวะ
กระบวยตักน้ำ
ทำไมเธอถึงไม่รู้ล่ะ
<laughs> มองไม่เห็น
เธอมองด้านนี้ก็ได้นะใหญ่กว่าอีก
เออว่ะ ชีวิต นี่เป็นไง
มันไม่ออกอ่ะมันเป็นก้อนอ่ะ
เออ ของดีๆ ใครเขาอยากดูกันเขาไม่มี
เลยไม่มีเลยสาระไม่มี ตัดภาพไป I feel middle letter
เป็นการเล่นที่สกปรกเหมือนกัน
เหมือนเล่นปั้นดินแต่ก่อนอะแต่ว่าแค่มันดูดีขึ้นมาหน่อย หรือคนอื่นเขาเล่นเขาไม่สกปรกเหมือนเราวะ
<laughs> เขาสะอาดกันหมดนะยกเว้นเรา
ไม่เป็นไรนี่เชฟมือทองเลยนะ
นี่ต้องเตือนอีกครั้งว่าเราทำการล้างมือก่อน อัดคลิปแล้วเรียบร้อย
นี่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 เห็นว่าคึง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 
เออ
เอ้ย
เป็นแล้วเนี่ย
เป็นสลูปเป็นสล่างมานี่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 
เอามาแต่ขอบด้วย
จิ้ม นี่นี่นี่โกยโกย ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าค่ะเชฟสอนไว้
ใช่ ของเรา
นี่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 ยังไงต่อยังไงต่อ
เฮ้ยแต่มันเหมือนบราวนี่ไอ้นี่มันบราวนี่ชีสอะ
พยายามจะแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดที่ไว้ ใครบอกไม่เหมือนพูดมา ไม่ใช่เรา
นี่เขาให้แบ่งเป็น2ชิ้น อันนี้ทำไมต้องให้ปั้น20ครั้งด้วย
อ๋อให้คืน20 ครั้งให้มันพอ
สุดท้ายเราก็ครึงเป็นร้อยอยู่ดีอะ
ใช้ใจแบ่ง
เออ
อันนี้ใช่ไหม
แล้วเราก็แผ่ใช่เราก็จะทำการแผ่ นี่ไงเขารู้ไงว่าเล่น2คนเขาก็เลยให้แบ่งกันคนละถาด
ไม่ได้
แท้อีกแล้ว แต่ว่าเอาไปเวฟมันต้อง ใส่จานมันต้องใส่จานเองอะ
ใจเย็นๆอ๋อใจเย็นๆแล้วมีสติ
ใช่ใช่เฮ้ยเราไม่ทำพิซซ่ามีขอบอะ เนี่ยมีขอบ เออช่างมันเถอะ
อยากจะเอาพี่ข้าวอีกใช่ไหม
<laughs> เฮ้ยเราเอาชีสมาห่อนี่ไงพิซซ่าขอบชีส
ไม่ แล้ว ถ้าแพลวอยากให้มันมีขอบอ่ะ พี่จะทำให้แพลวเอง
<laughs> เรื่องมากหนึ่ง
แค่ทำพิซซ่าธรรมดายังไม่รอดเลยสารเดจะเอาขอบ เราเสร็จแล้วเนี่ย
เออ
เธอว่ามันสวยไหมเราว่ามันไม่สวยไม่ใช่สวยที่สุด
สวย นี่ไงเราก็เน้นบี้ตรงกลางไงนี่แค่นี้เราก็ได้ขอบพิซซ่าละ แต่มันแตกอะ มันแตกมันไม่สวยอ่ะ
แถว
นี่
ทำไมของมึงมันหนาจังอะ
หนานุ่ม
โอเคอันนี้ขอบบาง
<laughs> pizza หนานุ่มใช่เราต้องทำสองแบบ
ป่ะเข้ามาโครเวฟ
โอเค
ค่อนข้างเป็นที่น่าประทับใจ อ้าว หรือปะ นี่
นี
นี่
ดูเป็นแป้งพิซซ่าอยู่
แล้วก็ตัดภาพไปที่อันแรกที่เราได้อุ่นไป
<laughs> สวย
แป้งนาส
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็เอาอะไรนะซอสมะเขือเทศมาทาทับ
เออ ดูน้องเบลนี่ซะก่อนแข็งโป๊กป้าเลย
เออ บราวนี่ชีส นี่ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำก้อนชีสก็คือสิ่งนี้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 ก็จะใส่น้ำลงไปแค่หนึ่ง
มา
อันหนึ่งรอบก็พอ
หนึ่งกระบวย
เออหนึ่งอะไรสักอย่างหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์
อะไรวะเนี่ย คนอื่นก็คงเล่นไม่ลำบากลำบนเท่าเราหรอกเนาะ
เนาะ <laughs> อันนี้เราก็ตามด้วยอันนี้แล้วก็ตามด้วยอันนี้ เป๊ะ
นี่ต้องอุ่นไหมเนี่ย
ไม่ต้อง
แปะเลยเหรอ
<laughs> มันเป็นชีส แล้วเราก็เอาไว้
เฮ้ยหน้าตาเป็นชีสจริงหน้าตากลิ่นเป็นชีสจริง
แล้วเราก็เอาน้องอ่ะไปพักไว้ เอามาพักไว้โง่ๆอ่ะ
หมายถึงว่าเรามาพักเถอะ
ช่วยต่อไปเราก็จะทำแฮม มันคือแฮมใช่ไหม
pizza
อ้าวเบคอนไอ้เหี้ย <laughs>
ไม่ได้ pizza
มันคือเบคอน เบคอนโอเคเบคอนก็มันเหมือนแฮมอะดูดิ เบคอนตรงไหนวะ
มันคือแป้งขนมปัง
มันคือแฮมมันไม่ใช่เบคอน
อย่าโวยวาย สีก็สีเดิมนะ
แต่ในซองมันเป็นรูปเบคอน ใช่ไหม
เดี๋ยวมันละลายน้ำเป็นสีชมพูเอง ก็เป็นได้
อุ้ยกลิ่นเออกลิ่นเหมือนแฮม
กินเหมือนแฮมกินยังไงก็แฮมไม่ใช่เบคอน
ใครมันบอกเบคอนมันแต่มันเขียนเบคอนอะ
เบคอนคือ
เบคอนเบคอนเบคอนเลยอะ
อะไร
รู้แล้ว <laughs> รู้แล้วมันแผ่ไว้มันยังไม่ต้องเอาไปเวฟเว้ยมันต้องมาเวฟทีหลัง
ตายห่าแล้ว pizza มันจะออกมาไม่เป็น pizza เอาน่า
ไม่เราก็เวฟพอไอชีสละลาย พอให้มันแบบหน้าสัมผัสแฮมมาแล้วเราก็เอาออกเลย
ไปได้ อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้
เกิด เกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคแล้วก็ว่าอยู่ว่าในสูตรมันทำไมไม่มีให้เข้าไมโครเวฟ
ก็คือมันยังไม่ต้องเข้าไมโครเวฟเลยเหรอ
ใช่
อีแพว
เราพลาดคนละเรื่องป่ะ
กูก็ว่าทำไมมันใส่บ่อยจังเลยชีวิต
เฮ้ยเหนื่อย
นี่แค่ทำแค่อันเดียวเองนะมีอีก4 อัน
นี่ระหว่างนั้นเราก็จะ
มา
เตรียมซอสนี่ซอสก็ใส่ถ้วยนี้แหละ เดี๋ยวเราจะเตรียมซอสให้ท่านพี่เอง
เก่งซะไม่มี ใช่แล้วไม่มียังไงล่ะ
อุ้ย มะเขือเทศแบบมะเขือเทศเลย ก็ซอสมะเขือเทศนั่นแหละ นี่แม้กระทั่งซอสเราก็ต้องผสมเองนะคะ จะมาซอสมะเขือเทศอะไร นี่
แฮม
กินเหมือนขนมไอ้นั่นเลยอะขนมที่รสมะเขือเทศอะ ไม่ผสมน้ำแล้วไปคลุกขนมกินแหละ
เยี่ยมมาก
ใส่เขาบอกให้ใส่2กระบวย
กลิ่น
กลิ่นเหมือนมะเขือเทศมาก
ซอสมะเขือเทศชัดๆนี่
นี่ แดงเหมือนฆ่าใครมา
มา ได้แล้ว
นี่เราก็จะมาทา
มา โจ๊ะสีชมพูอ่ะ แต่กินมะเขือเทศนะมาเสร็จแล้วทำไงต่อ
นี่เราก็เอาไอ้นี่ไงแฮมมาโปะ
แฮม <laughs> กำลังหาไว้แฮมอยู่ไหน อันนี้สวย
เบคอน
เออ
แฮมอะไรแฮมอะไรนี่มันเบคอน
ได้ นี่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 
น
นี่นี
ี่น่ารักกุ้งกิ้ง
่ ฟุ้งฟิงเดี๋ยวไม่มีที่ให้ชีสวาง ชีสต้องแผ่อีกแม่
ใช่ไม่ชีสก็หยุมๆเลย
ได้ <laughs> ก้อนใหญ่มากแม่ ชีสมันมีเยอะนี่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 
เดี๋ยวมันไม่มีความเท่า
ไม่ได้ มันคือศิลปะ
แล้วเราก็จะเอาน้องสีดำ น้องบางกรอบ
น้องบางกรอบที่มัน น้องบอกว่าอย่าเอากูไปอบอีกเลยกูขอละ
แค่นี้กูก็ทรมานแล้ว
จุ๊บไหน
ไม่มีใครได้ยินหรอก
นี่ปูดมาเชียร์
นี่
ต้องใส่ให้หมด
โอ้ยแต่ชีสได้เยอะอยู่นะเนี่ย
ใช่ ออกมาต้อง รับประทานได้แน่ๆ
อุ้ยมันแต่มันยืดด้วยดูดิ แบบนี้มันต้องยืดแล้วปะ
แต่ไม่น่าจะหันได้นะ
เออว่ะ เป็นเนี่ยเป็นถั่วข้าวโพดอะไรอย่างงี้โอ้โหแล้วให้มาเยอะด้วย
ไอ้ มันเยอะเกินไปอะพี่ ไม่ได้ลงพิซซ่านะลงพื้นนั่นแหละ โอเค
นี่เรียบร้อยเราก็จะเข้าไมโครเวฟจริงๆ
แล้วประเด็นคือเป็นบ้านใหม่นะคะไม่มีจาน ไม่
<laughs> นี่
น่ากินปะล่ะถึงจะผิดขั้นตอนไปหลายขั้นตอนก็เถอะ
อันต่อไปเราก็จะทำการชง
นี่
น้ำโซดา เออนี่เห็นชัดกว่า ใส่ลงไป น้องมีความฟู นี่ได้ยินปะ
กลิ่นเมลอนแบบ เมลอน
<laughs> นี่น้องมีความสู้ก็ต้องคนแหละ
แล้วไงคนเนาะ
มันก็จะไม่เข้ากัน
ค่อยๆคน
นี่น้องเป็นโซดา
น้อง มีฟองด้วย
ก็น้องเป็นโซดา
ตีดื้อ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 
นี่
ต่อไปนะคะเป็นช่วงพีชีพ
ชิม
ก่อนอื่น
นี่นะคะ ลองชิม
ไม่มีอันไหนที่ไม่น้อยเลยอะ <laughs> มีแต่ไม่กับว่า อ๋อนี่อันนี้ไม่น้อยไม่น้อยกับ่ไม่มาก
นี ชน <laughs> โอ้โห แข็ง ฟันหักเลย
กินเฟรนช์ฟรายทอดแล้วมันไหม้อะ
แฮดเบาไหม
นะต่อไปนะคะ
พี่จ๋า
โอ๊ยอันนี้เป็นแบบแรกนะ <laughs> อันนี้เป็นบางกอกเป็นบางกอก
นี่
หนานุ่ม
เราจะเอาให้ดูก่อนว่าชีสมันยืดไหม ดู นี่ ออกไม่เห็นไอ้เหี้ย
เอ้า
<laughs> ชีสมันยืดอยู่
ของเราไม่น่า
ไม่ ดึงแค่ชีสดิ <laughs> ให้เห็นว่าชีสมันยืดอยู่
ร้อน
ก็คือชีสยืดอยู่
เอาแล้วนะ
เราก็จะกินเลยนะ
ตรงนี้ชีสอร่อยมากเลย
ชีสโอเค
อร่อยอร่อย แต่ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่ากิน คาโบนาร่าสปาเกตตี้คาโบนาร่า
เฮ้ย pizza รสชาติมันใช้ได้กว่าที่คิดว่า
อันเนี้ยเอาให้ไหมนะจะอร่อยแบบ
ไม่อร่อยเลย
รับประทานได้แต่ว่าทำนานเกินไปหน่อย
ได้อยู่ อันเนี้ยได้อยู่
อร่อย
เพราะซอสมะเขือเทศรสชาติมันเป็นซอสมะเขือเทศอยู่นะ ชีสก็เป็นชีส
เฮ้ย จิตใจ
แล้วอีนี่มันเป็นเหมือนข้าวพองเหรอหรือขนมอะไรข้าวโพด
ใช่เหมือนเป็น ข้าวพองมากกว่า
เออโอเคค่ะถ้าใคร <laughs> แบบอยากเล่นอ่ะอันนี้แนะนำหมายถึงถ้าอยากแดกได้ด้วยนะ อุ้ยถ้าอยากรับประทานได้นะคะทุกคนเราต้องซื้ออันนี้มา <laughs> นี่ กล่องนี้ตั้งแต่เล่นมาอันนี้รสชาติดีสุดเลย
เออกินยากไม่ใช่หรอ
ไปเล่นมาก่อนดิ <laughs> ไปกินเหมือนเมลอนมากเลยอะ
เราชิมไปละ
จืดจัง มันจืดอะ หรือเราใส่น้ำเยอะไป
มันจืดเพราะว่ามึงกิน pizza ไป
อ๋อเหรอแต่รสชาติมันก็มีความกลิ่นเมลอนอยู่นะแต่มันจืดอะ ไม่แย่มันก็เหมือน มันเหมือนน้ำอัดลมยี่ห้อหนึ่ง
ไม่ อร่อยหมายถึงว่า pizza อร่อย
<laughs> แล้วอันเนี้ย
ถ้ามันไม่ไหม้มันอาจจะอร่อย
รสชาติเหมือนมันเวอร์
ก็ได้
เหมือน
ไม่เหมือนมึงอะ ปามพาม
<laughs> ถ้ารสชาติเหมือนเราก็อร่อยสิ
แล้วหัวเราะแบบ เอาละค่ะจบกันไปเลยนะคะกับการทำ pizza ซูมา pizza ซูมา เอาเป็นว่ารู้สึกว่าประทับใจกับพิซซ่ามากถึงแม้ว่าจะทำผิดขั้นตอนไป
<laughs> แต่รสชาติก็โดยรวมก็ถือว่าโอเคใช้ได้
อร่อยอร่อยเลย
ความรู้สึกเหมือน pizza อยู่
เหมือนรู้สึกเหมือนพิซซ่ารสคาโบนาร่า
เหมือนมันก็รสชาติเหมือนถ้ามัน
ใหม่ๆ
<laughs>
วิธีทำนะคะอ่านดีๆอย่าหลงผิดเหมือนกัน อันนี้เราไปซื้อที่ดองกี่นะดูภาพมันค่อนข้างชัดเจนนะคะทุกคนดูภาพเข้าไว้เราทำตามขั้นตอนมัน
ใช่
อร่อย อร่อยมากอร่อยมากๆไปตำกันได้
แนะนำที่สุดเลยรสนี้
อย่าทำผิดนะอย่าทำผิดเหมือนพวกเรานะ โอเคไงก็คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย